สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับวันนี้เราพบกันที่สถานีรถไฟปราจีนบุรีวันนี้นะก็เป็นโอกาสพิเศษที่จะมีขบวนรถ Kiha 183 ทำขบวนรถนำเที่ยวจากกรุงเทพมาที่ปราจีนบุรี ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณด้านหลังสถานีนะก็มาชมบรรยากาศกันก่อน สถานีรถไฟปราจีนบุรีเนี่ยก็อยู่ที่ ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะผมถ่ายอยู่ ตอนนี้นะจะสังเกตได้ว่ามี รถบัสเนี่ยมาจอดรอนักท่องเที่ยวแล้ว แล้วก็คิดว่าคงจะเป็นทริปที่มากับขบวนรถคีฮะ ด้านหลังสถานีนะครับก็มีเซเว่นนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศต่างๆในสถานีนะ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าอาคารสถานีปราจีนบุรี จะสังเกตได้ว่าตอนนี้มีผู้คนเนี่ยเตรียมตัวที่จะมารอต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวที่มาจะมากับขบวนรถ Kiha 183 สำหรับขบวน Kiha 183 ในทริปนี้นะเขาก็จะมีกิจกรรมไปปลูกต้นกาสะลองซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกล่องแก่งอะไรประมาณนี้นะ อาคารสถานีปราจีนบุรีก็เป็นอาคารสถานีที่ดูคลาสสิกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่าแก่ ตอนนี้บริเวณด้านหน้าสถานีนะครับก็มีบรรดาชาวจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย มารอต้อนรับขบวนคีฮะด้วย บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะ คันนำเป็น ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ที่นี่สถานีปราจีนบุรี ที่นี่สถานีปราจีนบุรี ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งอยู่ขณะนี้ เป็นขบวนธรรมดาขบวนที่สองแปดศูนย์เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีปราจีนบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีบ้านปากชี ป้ายรถของน้ำขาวสถานีบ้านสร้างเป็นสถานีต่อไปค่ะ สถานีปราจีนบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสครั้งต่อไป ขอให้การรถไฟมีโอกาสได้บริการรับใช้ท่านอีกขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ขบวนสองแปดศูนย์ก็กำลังจะออกจากสถานีปราจีนบุรี สำหรับสถานีต่อไปนะครับจะเป็นสถานีบ้านปากพลีที่จังหวัดนครนายก ขบวนสองแปดศูนย์เร่งเครื่องแล้วนะ คันท้ายก็เป็น ที เอช เอ็น เช่นกันนะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ออกจากสถานีปราจีนบุรีเป็นที่เรียบร้อย และเดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถ Kiha กันนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วขบวนพิเศษที่ เก้าแปดเก้า Kiha หนึ่งแปดสาม นะครับกรุงเทพปราจีนบุรี กำลังเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่งสถานีปราจีนบุรี ตอนนี้นะครับมาแล้วนะครับขบวนพิเศษ Kiha หนึ่งแปดสาม ขบวนเก้าแปดเก้า กรุงเทพปราจีนบุรีเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งนะ บรรยากาศคึกคืนนะครับตอนนี้ มีการต้อนรับอย่างสวยงามนะครับ นี่นะ และตอนนี้ผู้โดยสารเนี่ยก็กำลังทยอยลงจากขบวนรถ เพื่อที่จะไปเที่ยวต่อ บรรยากาศในวันนี้นะครับสถานีปราจีนบุรีจะคึกคักเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณหัวขบวนนะครับ สำหรับตอนนี้ขบวนรถก็กำลังจอดส่งผู้โดยสารเพื่อไปท่องเที่ยวต่อนะก็จะไปปลูกต้นกาสะลองแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตก สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าเป็นการมาครั้งแรกของ Kiha 183 ในเส้นทางสายปราจีนบุรีก็ต้องขอบันทึกคลิปเอาไว้นะ ตอนนี้ก็มีการบันทึกภาพของบรรดาชาวปราจีนบุรีที่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะนี่เป็นภาพที่สวยงามมาก ตอนนี้จะทำการขยับรถนะครับมาจอดบริเวณรางหลีกของสถานี นี่นะครับ Kiha 183 จากฮอกไกโดญี่ปุ่นมาสู่ปราจีนบุรี สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะก็บันทึกเอาไว้เป็นวันประวัติศาสตร์นะวันแรกที่มาปราจีนบุรี ตอนนี้รถออกแล้วนะครับทำการขยับรถมาจอดในรางหลีก ถ่ายกับป้ายสถานีนะครับปราจีนบุรี ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา สิบโมงสิบนาทีนะก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินบุรีเข้ามาจอด สำหรับ Kiha 183เนี่ยก็หลีกขบวนนี้ด้วยนะ สองแปดหนึ่งวันนี้ได้เป็นรถดีเซลรางนะครับ โอ้นี่นะครับเป็นภาพที่สวยงามเลย รถไฟญี่ปุ่นเจอรถไฟญี่ปุ่น นี่นะครับ Kiha เจอกับดีเซลราง นี่นะครับขบวนสองแปดหนึ่งกรุงเทพกบินบุรี ตอนนี้เหมือนรถจะค่อยๆเคลื่อนนะ หลังจากที่ทำการเติมน้ำที่สถานีเสร็จ สวยงามนะครับ ก็จะทำการย้ายรางนะมาเข้ามาจอดพักในรางหลีก ตอนนี้นะครับเราก็เห็นดวงไฟของ Kiha 183เนี่ยเข้ามาทางสถานีอีกครั้งหนึ่ง ผมยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาดูว่ารถเนี่ยจะเข้าไปจอดที่ชานชาลาไหน นะไม่ชานชาลาที่สองก็ต้องชานชาลาที่สามนี่แหละ กำลังเลี้ยวนะครับ วันนี้พวกเราทุกคนเนี่ยก็มีความยินดีนะต้อนรับ รถ รถไฟญี่ปุ่น Kiha 183 สู่ดินแดนภาคตะวันออกของไทยนะปราจีนบุรี กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ออกจากย่านสถานีไป โอเคนะครับรถก็มาจอดชานชาลาที่สอง นี่นะครับรถดีเซลราง Kiha 183 ซึ่งเป็นรถดีเซลรางปรับอากาศที่เราเนี่ยได้รับมอบมาจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนนะอาจจะเคยดูถูกว่าเป็นรถไฟเก่าหรือรถไฟมือสอง แต่วันนี้เนี่ยก็ได้มาทำเป็นขบวนรถนำเที่ยว ที่โลดแล่นอยู่บนรางของไทยนะโดยฝีมือของช่างโรงงานมักกะสัน ซึ่งทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนไทยเนี่ยต่างก็รู้สึกภูมิใจนะแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งหนึ่ง เราเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับประเทศญี่ปุ่นที่ได้มอบ Kiha 183 ให้กับเรา ตอนนี้เราก็พาชมกันเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้รถก็จอดพักกันอยู่ นี่นะครับการมาเยือนครั้งแรกที่ปราจีนบุรี สำหรับตอนนี้รถดีเซลราง Kiha 183 ก็จอดพักแล้วก็เตรียมดับเครื่องนะก็คิดว่าคงสิ้นสุดการพาชม Kiha 183 ที่สถานีปราจีนบุรีในช่วงเช้าไว้เพียงเท่านี้ นี่นะครับบรรยากาศสถานี หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปหาของกินบริเวณแถวๆสถานีกันสักหน่อย ที่นี่นะครับสถานีรถไฟปราจีนบุรี โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ชมรถดีเซลราง Kiha 183 ไปอย่างเต็มอิ่ม ตอนนี้ก็จะถึงเวลาเป็นช่วงเวลาพากินนะ บริเวณด้านหลังสถานีนะก็จะมีป้ายเขียนว่าหมูสะเต๊ะไปทางด้านขวานะครับก็จะเป็นร้านชื่อดังแล้วก็ถือได้ว่าเป็นร้าน เก่าแก่ที่ปราจีนบุรีแห่งนี้นะ ก็อยู่ไม่ไกลจากสถานี นี่นะครับเราเดินมาเพียงไม่กี่เมตรเนี่ยนี่ก็ถึงร้านแล้วทางด้านหน้าของเรา เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปฝากท้องไว้ที่ร้านนี้นะ นี่นะครับอาหารที่สั่งมาเนี่ยก็จะมีข้าวหมูแดงจานหนึ่งราคาจานละห้าสิบบาท แล้วก็มีหมูสะเต๊ะนะครับนี่ราคาไม้ละห้าบาท อันนี้เป็นชุดหนึ่งสิบไม้นะก็ราคาห้าสิบบาท นะก็จะมีเครื่องเคียงนะครับ นี่แล้วก็มี น้ำจิ้ม มาลองชิมข้าวหมูแดงนะ กินกุนเชียง อร่อยนะครับผม กินหมูแดงต่อ สดน้ำซุปแกล้มนะครับผม เดี๋ยวเรา <coughs> เรามาลองกินหมูสะเต๊ะนะนี่ ราคาไม้ละห้าบาท อืมอร่อยนะครับผม สมแล้วที่เป็นเจ้าชื่อดัง อีกสักไม้นะอีกสักไม้ นี่ใครเปิดมาดูคลิปนี้ตอนดึกนี่ผมไม่รับผิดชอบนะ <laughs> แล้วก็อย่างจิ้มแตงกวาแก้มสักหน่อย แต่ตอนนี้ก็กินข้าวหมูแดงเนี่ยจะหมดแล้วนะครับผม <laughs> เนื่องด้วยนะความหิว เพราะว่าถ่ายรถไฟเนี่ยนานไปหน่อย นี่ครับก็นะอร่อยนะร้านอยู่หลังสถานีปราจีนบุรี ก็ได้รสชาติดีนะครับผมกินข้าวหมูแดงไปแล้วก็กินหมูสะเต๊ะเนี่ยแกล้มไปด้วย <coughs> ตอนนี้หมูสะเต๊ะไม้สุดท้ายนะนี่ ก็กินข้าวหมดเรียบร้อย นี่นะครับแล้วก็จบทริปนะคีฮะอย่างสมบูรณ์ บริเวณที่ร้านอาหาร หลังจากที่เราได้อิ่มไปที่ร้านอาหารแล้วนะร้านหมูสะเต๊ะเจ้าดัง ก็อิ่มนี้ก็ราคา เก้าสิบห้า บาทนะข้าวเนี่ยสี่สิบห้า บาทส่วนหมูสะเต๊ะเนี่ยชุดหนึ่งก็ห้าสิบ บาทได้สิบไม้ เดี๋ยวเรามาหาอะไรเย็นๆกินกันสักหน่อยนะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆสถานีปราจีนบุรีไปด้วย สำหรับด้านหลังสถานีเนี่ยก็จะเป็นวงเวียนเป็นวงเวียนนะมี มีประแจเนี่ยประดับอยู่ และบรรยากาศส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบชุมชนเก่าๆนี่นะครับก็จะมีรถรับจ้างรถตุ๊กๆอยู่ด้าน หลังสถานี คอยบริการเพื่อนๆนะไปส่งตามที่ต่างๆสำหรับทางด้านนี้นะจะมีร้านต้มเลือดหมูนี่นะครับ แล้วก็จะมีเซเว่น มาชมบรรยากาศกันสักหน่อยที่เมืองปราจีนบุรี นี่นะครับของกินก็เยอะแยะเลยนะ เพราะฉะนั้น แหนต้องมาเดินสำรวจสักหน่อยนะนอกจากเราจะเป็นสายรถไฟแล้วเราก็ยังเป็นสายกินด้วย <laughs> ทางด้านนี้มีเคฟญี่ปุ่นนี่นะครับ แล้วก็เซเว่นจะอยู่ด้านหลัง ส่วนทางด้านนี้มีส้มตำนะ เป็นร้านอยู่ริมถนน ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นลูกชิ้นทอด บรรยากาศตัวเมืองปราจีนบุรี ด้านหน้านะครับผมเห็นร้านชาพยอมอยู่ร้านหนึ่ง ส่วนทางด้านนี้จะมีร้าน อะไรครับเนี่ยชา อ่านไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่เป็นเหมือนเป็นร้านชาร้านกาแฟนะ นี่นะครับ นี่ร้านชาพยอม ส่วนทางนี้ก็ไปสถานีรถไฟได้นะนี่นะครับ เข้ามานั่งในร้านชาพยอมนะครับผม ซื้อชาเขียวมาแก้วหนึ่งนะ เราจะไม่กินที่ร้านนะครับผมคนรถไฟอย่างเราเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งกินที่สถานีรถไฟนะจริงไหมเพื่อนๆ <laughs> นี่นะครับชาเขียวพยอมแก้วละสามสิบบาท ร้านอยู่ด้านหลังสถานีรถไฟปราจีนบุรี ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟนะ นี่เราเห็นเซเว่นอยู่ด้านหน้า นี่ครับบริเวณด้านหลังสถานีรถไฟ นะกับชาเขียวหนึ่งแก้วในช่วงบ่ายๆ ก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกันดีนะ <laughs> สำหรับบรรยากาศในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆที่สถานีปราจีนบุรีเนี่ยบรรยากาศจะค่อนข้างเงียบนะเนื่องจาก ไม่ค่อยมีขบวนรถไฟที่ผ่านมาในช่วงนี้ สำหรับ Kiha เนี่ยก็จอดพักอยู่ในย่าน นี่อาคารสถานีปราจีนบุรี ดูคลาสสิกดีนะผมว่า มีทางนี้ห้องขายตั๋ว ส่วนเดินออกมาก็จะเป็นชานชาลานะครับ อ่านี่ Kiha ของเราอยู่นี่ นี่ครับก็สั่งชาเขียวพยอมมาหนึ่งแก้วในราคาสามสิบบาท มากินแก้ร้อนกันสักหน่อย อืม นะกับบรรยากาศ ยามบ่ายแก่ๆที่ปราจีนบุรี นี่ครับบรรยากาศด้านหลังสถานีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเป็นตึกเก่าแก่นะนี่เหมือนจะมีการ รีโนเวทหรือเปล่า น่าจะเป็นพวกโรงแรมหรือว่าเป็นร้านอาหารเนี่ยโหคลาสสิกมากเลย นี่นะครับชาพยอม อืม บรรยากาศสดชื่นนะผมในยามบ่าย เราถือโอกาสมาชมด้านหน้ารถนะครับกับป้ายสถานีปราจีนบุรีซึ่งก็เป็นมุมที่สวยงามแล้วก็มีเสน่ห์ โอเคนะครับสำหรับในวันนี้เราก็มีโอกาสได้ต้อนรับแล้วก็ได้ชมรถดีเซลรางปรับอากาศ Kiha 183 ซึ่งมาที่ปราจีนบุรีอย่างเป็นทางการครั้งแรก แล้วก็เริ่มทริปด้วยการต้อนรับรถดีเซลรางแล้วก็ปิดทริปด้วยการไปหาของกินนะหมูสะเต๊ะแล้วก็ชาพยอมก็อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้า <laughs> หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะประทับใจสำหรับบรรยากาศในวันนี้นะสำหรับในวันนี้ผมจ่าบอลคนรักรถไฟก็ถือโอกาสมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศนะครั้งแรกของ Kiha 183 ที่ปราจีนบุรี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ